หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเท่ายืนเท่ายืน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะสาวสมหวังก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสมหวัง Channel โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มากับแม่สมหวังโดยสบายดี
เลย
เอฟ ซี นะ
เลยสบายดี
โดยมื้อนี้แม่บ่ได้ไปสอนโรงเรียนบ่
เลิกมาเลยเด้
อ๋อลืมลืมลืม บ่มีเรียนพิเศษบ่
บอ
โอ้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน วันหยังมื้อนี้
วันอังคารน่ะ
วันอังคารเนาะถามคุณครูเพิ่นผู้เบิ่งอันมื้อเบิ่งวันนี่แหละ
อืม
สมหวังบ่ได้เบิ่งเนาะก็เลยต้องถามเพิ่น ยังบ่ได้อาบน้ำ <laughs> ก็เอาเนาะ
<laughs>
เลขที่จะออกอ่าอ่าก็แป้งมาหูขู่ขอได้เลย
มึงแน่เป็นอีหลีเด้อค่ะ
บ่ได้มีครีมมันทาผิวมาให้เพิ่นก็ส่งมาได้เด้อเนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าค่อนข้างจะแตกเหิบหลายแล้วจังได๋สิมีเขียดตาเอ็กออกมาเนาะ
แม่นกะกะดีเลยยังไม่ได้ไปหาไก่เนาะ
<laughs> อย่ามันเค็มนะ <laughs> บ่หยอกแม่เพิ่นเนาะทุกคนเนาะ
เออ ในกล่องยังมามัน
จังว่าแล้วสมหวังก็ยังบ่ฮู้
อืม
อ่ามื้อนี้ก็มี เอฟ ซี เพิ่นฝากกล่องของขวัญมาให้สาวสว่างเนาะ
อืม
แต่ยังบ่ฮู้ว่าเป็นกล่องของขวัญอิหยัง ฝากมาตั้งแต่มื้อใดนี่เบิ่งอะ มีบ่มีมื้อมีวันบ่บัดนี้
รู้จักความเบิ่งกะ
ผู้ส่ง นี่วันวันที่บินสองมื้อนี้วันที่หยัง
สิบเก้า
สิบเก้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าหามื้อเนาะฝากไทยมาลาวก็สิประมาณนี้พี่น้องก็
อืม อืมเพื่อฮอดเนาะ
ก็สิโดนแหน่จักหน่อยหนึ่งเราบ่ได้ฝากเคอรี่อย่างประมาณนี้เนาะ ฝากขนส่งก็ปกติเลยทุกคนเลยก็โดนแหน่หน่อยหนึ่ง โดยเนาะทางสาวสว่างกับอ่าแม่ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด
เลย้
อเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่เอ็นดูแล้วก็ฝากกล่องของขวัญมาให้เนาะแต่ยังบ่ฮู้ว่าทางในเป็นอิหยัง
เลย
แต่สาวสว่างก็สิขออวยพรอวยชัยให้ทางอ่า พ่อเพิ่นซะเนาะเรา
เลย
เราก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใด โดยก็สาวสว่างก็สิขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเนาะ โดยการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นและเฮ็ดหยังก็เนาะขอประสบผลสำเร็จโดยสาธุ อวยพรก็อยากอันตื่นเต้นอยู่เด้อทุกคนเนาะบ่อยากเก่งปานใด
อืม
เฮ็ดอ่า YouTube มาก็สี่เดือนแล้วเนาะก็ยังบ่อยากเป็นปานใดทุกคนเด้ เนาะอะ
ฮอดแล้วบ่สี่
เกือบ
เกือบเนาะ
ประมาณประมาณสี่เนาะ จังว่า ลืมแหละ บ่ค่อยจื่อ
สามปลายๆเนาะสามปลายๆแม่อ่ะฮิแกะใจแห่งเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่นะทุกคน
สามปลายๆสามสิเข้าสี่ซะว่าซั่นจ้ะ อืม บ่แม่นอยากเข้าบ่
<laughs>
เดี๋ยวซั่นเราก็สิมาแกะกันเลยเนาะมื้อนี้เราก็สิเอาอ่ามีดน้อยโอ้
อยากเบิ่งอะ
<laughs> เพิ่นแกะข้างเลย อันนี้เป็น เอาไว้เป็นมีดที่เป็นแนวอัน
เข่าเนาะคัก
เอ่อ
อ่ะ
ซื้อมาโกนคิ้วเลยทุกคนก็สิเข้าแน่แล้วอะ กันขอบคิ้วซะว่าซั่นซะมีดน้อยเนี่ยเพิ่นขายบ่ได้แพงดอก
อืม
โอ
ทันทั้นทันทัน โอ้โห
ผู้คำอยู่นี่ผู้คำต้องมักแน่เลยอันนี้แต่ว่าเพิ่นหลับนอนเว้น แต่อันตัวนี้กันเนาะ
เออ
นี่
ของแม่มันเป็น
เป็น เอ้า
บอก ขนมเนาะทุกคนฮะ
อ่า บ่จักยี่ห้อหยังเนาะคือสิแซ่บอยู่
แม่นมันข้างในมันมีใส่เนาะ
อืมมีใส่ไว้ใจ
แม่ถือก่อน
แม่ถือก่อนอ่ะตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้นี่คือเก่าเนาะ ผู้เก่าอะไรฝากเฮาเพิ่นน่ะน่าจะเพิ่นน่าจะฮู้เนาะ
เลย
กระเป๋าที่เพิ่นฝากมาให้ก็แม่ใส่ขาดแล้วบ่
ยัง
ใจดีเนาะ
อืม
มีจดหมายเก่า โอ้ทุกคนเลย
มีฝ่ายผูกแขนอีกเนาะ
มีแบบเขียนมีเงินให้พร้อม
โอ้ คนฝากมาผูกให้แม่ไปจักอ่ะ
โอ้
<laughs> เออยอมแต่กัน
ที่ส่งยังแม่นสคจ
คอส
บ่
สคสสิเดียว
จังว่าเนาะอ่านบ่เนาะปีใหม่มา ให้น้องๆเก็บไว้ให้ดีๆอย่าทิ้งสิ่ง ไร สิ่งไร ที่ไม่ต้องการหวานส่งคืนพี่อย่าทิ้งพี่
อืม
เออ ที่สงสารคนที่ให้อ๋อ
สงสาร อืม
พี่จะผูกแขนให้น้ำตาลอ้าวจนเนี่ยหวานจังเลยน้ำตาลอยู่เนาะ
อืม <laughs>
<laughs> ในวาระ เข้าสู่ปีใหม่ไทยวันที่หนึ่ง
มกราคม
อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
อืม
ยังของไทยหวานจะได้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตต่อไป ขอให้น้องโชคดีตลอดปีตลอดไปจ้ารักน้อง พี่เปาโอ้ต้องเอิ้นพี่เปาแล้วบัด
อืม
เพิ่นบอกชื่อเนาะก็คือสิออกออกกล้องได้เนาะพี่น้อง
เลย
อ่ะให้แม่ผูกแทนอ่าทางพี่เปาซะซะเนาะผูกข้างได้นี่
เลย อืมอืม
ปิ้วไปแล้ว
เอาตัวนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเนาะ
โดยอ่ากระเป๋า
เจ้ามาโฮมเด้อเอามาเด้อผายดีมาใส่ผายใหม่มาผูกแขนเนาะ
โดย
ผูกเบื้องซ้ายให้ควันมาผูกเบื้องขวาให้ควันอยู่แม่ก็เป็นตัวแทนผูกแขนให้เพิ่นเนาะ
โดย
อ่าถือซะว่าเพิ่นผูกแขนให้ได้แต่ว่าแม่เป็นผู้ผู้ผูกให้สิเนาะเพิ่นมาผูกให้บ่ได้เนาะ
โดย
อ่าให้มั่นให้ยืน
โดย
สร้างลูกปุกขึ้นให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยให้มีแต่คนหักคนแพงเด้
โดย
อ ลงมาช้าแต่คานทอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเท่ายืนเข่ายืน อ้าวแม่
สา ธุ เนาะทุกคน จดหมายที่เป็น
ให้เพิ่นหมั่นยืนเนาะ
เงินอันนี้ก็เป็น
เป็นยัง
ของมักได้กินซุมื้ออันนี้นะ
อืม
มีแบบทงให้พร้อม
โอ้มันตินเนาะ เบิดในกระปุกแล้วก็แม่นของในนี่ใส่
แมน
ปุกกันน้อยพอดีเป็นตะแพงเนาะทุกคน
ตะอ้อยตะแอวอยู่
แม่
ให้มาที่กล่องเลยนมมะลิ
แม่ใส่กับโอวัลตินกิน
แมนแซ่บเลย
ไว้แสบเลยเอาไว้ข้างๆนี่แหละเนาะ
ตัวใดบัดนี้แม่ อ้าวยังมันถั่วพูดเนาะ
ของแม่ทุกคน
เอาตัวนี้ตัวนี้ก่อนเนาะ
ของแม่ ยังไงนะอ่านว่า
ผู้คำ
โอ้ผู้คำ
เออแต่เพิ่นรับเนาะมีซื้อผู้คำพร้อม
เอามาเปิดเบิ่งเด้อเป็นได้แล้วสีแดง
มีแดงกวนนะ เห็นลวดลายนิดนึง
ผู้คำอะไรเนาะ
กระโปรงไปจักทุกคน
เออ
เอ อเด้อ มีส่งขายาวให้พร้อมเนาะหน้าหนาว
เลย พอดีเลยเด่นนะ
แม่น เดี๋ยวผู้คำนอนเด้อทุกคนเลย
เพิ่นกำลังรับทุกคนนะ
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นตื่นมาจัง
ให้เพิ่นใส่
ให้เพิ่นใส่เนาะ
เดี๋ยวสิถ่ายลงสตอรี่ให้เบิ่ง
ถ่ายรูปเนาะ เห็นหน้าปกก็ได้เผื่อเพิ่นตื่นเนาะพระเจ้าก็ตัดคลิปแล้วแล้ว
เออ แม่นบ่คือสิตื่นไวแท้
<laughs>
นี่น้องคนโตบุญปงเนาะ
อ๋อใส่บุญกงเนาะ
ใช่
มีไข่เลย
อ่าจ้ะ
กระตุ้นเนาะ
เดี๋ยวเลยสองพันสาม
จะเป็นผีเสือเนาะ
สีสลิปป่ะ อันนี้ก็เป็นของ นะหวานเออจักหน่อยซื้อหวานจักหน่อยซื้อน้ำตาลเนาะไปน้องเนาะ
แต่ว่าก็หมายเดียวกัน
โดยก็บ่ต้องลงเนาะก็คืออ่าแม่นบ่ซื้อบ่สองซื้อเอิ้นจั่งใดก็ได้เนาะคะแนนแนวมันดีมันงาม
เลย อืม
อ่า เอิ้นแนวบ่ดีเอ้อตบได้เนาะ <laughs> อันนี้ของหวานเนาะ
ของของสมังบ่
เอออันนี้บ่จัก
เออ
ให้เพิ่นเขียนหยังเดี๋ยวนี้
อ่าความสุขที่ต้องลอง ระยองฮิฮิฮิ
<laughs> เฮ็ดคือซื้อหลายอีกบัดนี้
เสือสีฟ้าเนาะ
แม่นี่
แต่สมังคือปกติก็ยังไม่มีเสือสีฟ้าเลยคือว่าพักจ้ะ
ยังบ่มีเดะส่วนหลายสิมีแต่สีขาวสีดำเนาะ
เนาะ อืม
กับชมพู
อืม ตัวแรกเลยได้สีฟ้านะ <laughs> เสือว่าไงล่ะแต่บ่มีเสือสีฟ้า
แม่นเสือระยองเนาะใส่เอส
เออเอามา
ใส่ไปน้ำมันพอดีเลย
พอดีเลยวันนี้สมบัติ พอดีเลย เบื้องเสือแล้วเพิ่นใส่ตัวเอส ใส่เอสเด้ใส่แพรตัดน้อยหนึ่งก็ได้แล้ว
แม่นบ่ อันสุดท้ายได้ไหมเอ
คันสำหรับแม่นะแม่น เอ็กซ์ แอล เลย
อันสุดท้ายเนาะเปิดไปเนาะไปเนาะ
คนละ
เออเอาเก็บใส่กล่องไว้บ่
แม่
เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วลีลาหน่อยหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยเนาะ
เออปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ไปจะท่าละกระเต้นเต้นไอ้ยังยังยัง
ยังเนาะ
โอ้คนอาจจะหู้เนาะใช้ถุงยังไง
เทมเทมเทม
อ่าดู
อ๋อบ่น่าเชื่อว่าเพิ่นสิอัดรูปแม่สมหวังใส่ในกรอบนั่นทุกคนเลย
ได้เป็นของเมย์ได้เนี่ยเนาะ กรีดทางหลังเนาะเห็นปะ
แท้ยังบอกมันคักอยู่
แก้บ่บ่แก้บ่
คนสิจับบ่
อ่าไว้ไปขึ้นเพื่อนจะแก้ซะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเสร็จอีกทีเบิ่งกันเนาะเต้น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 คุณแม่ ลีลาในหนึ่งมาเฮ้ยดังเนาะ
เอฟ ซี จะกรอบชื่นแม่ <laughs> ลีลาอยู่
อย่าบ้าอย่าบ้าใจเย็นๆแม่เนาะ
เอ้ย
หนึ่งสองสามชัด เออแล้วเอามาอยากเอามาอยากแล้วเนาะเนาะน้องพี่น้องเนาะ
อืม อืมรูป
อันนี้
รูปแม่สมหวังตอนยังหนุ่มเนาะทุกคน
อันนี้ไม่ได้เอาถุงยางออกเนาะมันอาจจะบ่เห็นแก้งปานใด เพราะว่าอันมันถุงยางมันอาจจะสองสั้นคุณบ่มักเนาะ
อืม มันหนาคักเนาะ
เออมันอาจจะมัวๆในหน่อยหนึ่ง
เลย บ่ฟ้าให้เพิ่นเอาออก
แม่นเพราะว่าที่ฝุ่น
อืม
เสื้อซักมาแล้วตากไว้ตอนแรกนี่หมอกกระต้อนอยู่
โดย
นี่ เนาะเห็นบ่
เอาไว้บัดทาสีเฮือนแล้วแล้วก็ เอาเข้าไปในห้องนะมันจะคนมาจับเนาะ
ไว้ในห้อง อืม ใหญ่เลยประมาณขอศอกหนึ่งแล้วเนาะ
สอกมือหนึ่งเนาะ
เออนี่
ผู้ไพ่ยิงแขวบแลมอยู่นี่นะ
จังว่านี่แล้ว ทุกคนเห็นอยู่บ่นี่
เห็นบ่เป็นมั่วๆบ่ว่าใช่อยู่
มัวบ่
เห็นเห็นเห็นอยู่เนาะ
เห็นเนาะ
อืม
อ่ามันอยากจะมัวนิดนึงเพราะว่าบ่ได้จริงทุกอย่างแสงสะท้อน ก็แบบซี่แหละที่จริงมันงามเด้อทุกคนเด้อนี่
อืม
มีอัน
ตั้งโต๊ะได้เลยเนาะ
ตั้งให้พร้อมนี่เออ
จะเขียนฝาก็ได้
เขียนปลาก็ได้เนาะมีสองหม่องบ่
แม่
มันสิเขียนจังได
เอออยากอยากสมมติมีรูปทั้งนอนใช่กันเขาเขียนทั้งนี้
โอ้ยจักซี่นะเนาะแล้วตั้งกัน
เออเออสมมติมีรูปทั้งตั้งกับเขียนทั้งนั้น
เออฝึกบ่เคย
จะตั้งโต๊ะกับอันนี้ขามันตั้งโต๊ะ
ฝึกได้บ่เคยมีเนาะอ๋อเนาะ
แต่ทวงเคยมีระบบกรอบรูปแบบนี้ในชีวิต
บ่เคย มีแต่ฝึกเป็นปึ้มหั้นแหล้วอันแม่นอัดไว้ตอนน้อยๆนะเออ
อัลบั้มเนาะ
โดยน้องพี่น้องสมหวังก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางพี่เพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะโดยที่ฝากมาให้กันมีหลายอย่างหลายสิ่ง
โดย โดย หลายอย่างเนาะ
แม่นได้ใช้ได้กิน ถือว่ามีประโยชน์หลายเนาะโดยขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆโดย
อืม
ใช่มาฮอดหม้องนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปได้บัดนี้เนาะ
เลย
โดยมาฮอดหม้องนี้สาวสว่างกับแม่เนาะ
ก็สิคอตัวลาบ่บัด
แม่นใช่มาให้พี่น้องเบิ่งนำกันได้ได้หลายอย่างอยู่
ได้หลายอย่างแล
อืม้
ว
นี่ให้น้องใส่รถเบิ่งรถไปยังอาบน้ำแร่นี่
เสื้อคนโต
ให้น้องใส่ลงไปยังอาจจะแกะป้าย
นุ่งบ่เสื้อเสื้อตัวใหม่
ขนาดอาบน้ำแล้ว
ยังมาทันนุ่งเนาะเอาไว้นุ่งไปบุญเนาะ
อย่ามันเก่า
ยังมันเก่าเนาะ
อืม โดยและสำหรับคลิปนี้สาวสมหวังก็สิได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าสาวสมหวังเฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าเว้าหยังผิดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายเด้อ
โดย
โดยมาฮอดหม้องนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
โดย
โดยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สาวสมหวังกับแม่ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย